โอเคนะคะ วันนี้จะมาทำ Lasagna กันชวนเพื่อนๆทำ Lasagna นะคะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีซอส เราจะใช้มะเขือเทศซอสอันนี้นะคะ จะเป็นเหมือนที่เขาใช้ผสมกับพาสต้าที่เขาทำพาสต้าซอสนะคะ หนึ่งอัน อันนี้ซื้อ ถูกนะคะในตามกีวีอะไรเงี้ยจะมีขายแล้วก็ เส้นพาสต้าสำเร็จรูปนะคะ ครีม แล้วก็หมูบดนะคะ หมูบดก็200กรัม อันนี้ก็500กรัมนะคะ ก็คือขนาดนี้ก็คือใช้หมดเลย โอเคนะคะ นี่จะเป็นผงกระเทียมนะคะ ผงกระเทียมใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้กระเทียมสับได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมเหมือนกันนะคะ เป็นกระเทียมที่มันเป็นแบบเกล็ดๆนะคะ เป็นแบบ เขาอบแห้งมานะคะ แล้วก็เป็นพริกไทยด้วย มีพริกไทยดำอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ที่นี่เขาเรียกพิซซ่า Krydder นะคะ มันก็คือมันจะมีพวกผงออริกาโนอะไรที่มันที่เกี่ยวกับทำพาสต้านะคะ มันจะมีใบ เขาเรียกอะไรอะโหระพาฝรั่งอะไรพวกนี้นะคะ ข้างใน แล้วก็ตัวนี้เราจะใช้แทนเกลือนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้เกลือได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผงบาร์บีคิวนะคะ และที่อีกอันนึงก็คือน้ำตาลนะคะ อันนี้น้ำตาล นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชีสนะคะชีส นี่ค่ะชีสใช้เป็นชีสแผ่นหรือว่าเป็นชีส ที่เขาขูดมาแล้วก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่มีก็คือเรา ทำตามที่เรามีในตู้เย็นบ้านเรานะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ โอเคนะคะ โอเค นะคะ เราก็ ผัดหมูก่อนเลย เอาหมูลงกระทะนะคะ หมูบดของเรา2แพ็คนะคะเอาลงกระทะ ไปเลย ทำง่ายค่ะไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเสร็จอันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราให้หมูสุกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ โอเคคราวนี้เราก็มาผัดหมูกันแล้วค่ะ ผัดหมูกันให้สุกก่อน ขั้นตอนง่ายๆค่ะไม่ยากอันนี้ผัดหมูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ซอสกัน โอเคนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสนะคะ ซอสพาสต้านะคะใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลยนะคะ เติมน้ำลงไปในขวดได้นิดหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ซอสมันจะได้ หมดขวดเราใช้ทุกอย่างอย่างประหยัดนะคะ ใส่ลงไปเลย ผงออริกาโน่นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้นะคะใส่ลงไปได้เลย เป็นพวกออริกาโน่ค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะในพาสต้าซอสเขาก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราชอบที่มันออกสไตล์ อิตาเลียนออกแบบเข้มๆหน่อยนะคะ ก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะมากแค่ตัดรสเปรี้ยวเพราะปกติซอสมะเขือเทศเขาจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากเปรี้ยวนำนะคะ ก็ใส่ตัดนิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย ลืมบอกไป อันนี้จะเป็นตัวผงปาปริก้านะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ใส่ก็เพิ่ม รสชาตินะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ผงอันนี้เขาจะออกเค็มๆนะคะ อันนี้ก็จะใช้แทนเกลือได้ถ้าไม่ใครไม่มีก็ใส่เกลือก็ได้นะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลค่ะแค่นี้ค่ะได้แล้วนะคะซอส อันนี้ red sauce นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำ white sauce กันนะคะอันนี้เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู white sauce กันค่ะ เราจะมาทำ white sauce นะคะ white sauce เราจะมีครีมนะคะ เราจะใช้ครีมตัวนี้นะคะ ใส่เรากะเอาอะค่ะมัน ไม่ตายตัวกะเอาว่าเราจะใช้ขนาดไหนก็อันนี้ก็ประมาณ300 ml แล้วก็น้ำใส่ไปเลยนะคะใส่ไปได้ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเข้มข้นจนเกินไปใส่สัก200 ml ก็ได้นะคะเสร็จแล้ว ตัวนี้เขาจะออกเป็นแบบเหมือนครีมนิดนึงเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปก่อน ให้แป้งข้าวโพดละลายนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยแป้งข้าวโพดนะคะสัก2ช้อนก็ได้ เราดูเอาอะค่ะว่า มันถ้ามันข้นเกินก็ใส่น้ำเพิ่มได้มันไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันเป็น2ช้อนก็2ช้อนครึ่งก็ได้ค่ะแล้วเราก็คนให้เขาละลาย เนาะ โอเคแล้วเราก็เปิดไฟนะคะ เราต้องใส่แป้งก่อนที่เราจะเปิดไฟนะคะ คือถ้าเกิดเราใส่ลงไปเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่ตอนที่น้ำเดือดแล้วมันจะเป็นก้อน ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะได้สัมผัสที่มันโอเคกว่านะคะ แล้วก็ มันจะต้องมี คือใส่ก็ได้ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้อันนี้แล้วแต่ถ้าบ้านเราไม่มีตัวนี้อันนี้มันคือ กระเทียมกับพริกไทยดำนะคะเขาจะเรียก จะเป็น wheat rock pepper แต่ว่าบ้านเราก็ใช้กระเทียมสับก็ได้นะคะ ใช้กระเทียมสับแต่อันนี้มันเป็นกระเทียมแห้งหรือใครมีผงกระเทียมแบบนี้ก็ใช้ผงกระเทียมแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ง่ายๆตัวนี้ก็มีน้ำตาลนะคะก็ใช้น้ำตาลด้วยก็แค่นั้นไม่มีอะไรมากก็คือมีน้ำตาลมีผงกระเทียม แค่นั้นคือ white sauce เราจะค่อนข้างที่จะออกหวานนิดนึงนะคะเพราะเพื่อจะไปตัดกับตัวนู้นรสเค็มนะคะ เราก็รอให้เขาเดือด แล้วเราค่อยมาปรุงกันอีกทีนึงนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ ครีมของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เห็นไหมคะว่ามันจะข้นขึ้น เพราะว่าแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ พริกไทยลงไปกับกระเทียมกับพริกไทยลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดนะคะ เพราะว่าพริกไทยมันเป็นพริกไทยดำนะคะ นี่ปุ๊กก็จะใส่ ผงกระเทียมลงไปนิดนึงค่ะ ให้มันหอมกระเทียมเนาะ มันก็จะกลิ่นหอมเหมือนกระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่ลงไปนิดนึงนะคะ อย่าหวานมากนะคะ ถ้าหวานมาก Lasagna เราก็จะไม่กลมกล่อมนะคะ คนแค่พอน้ำตาลละลายนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป ใส่ถาดนะคะ โอเคนะคะ คราวนี้เราจะมาใส่ถาดกันนะคะ เราจะมีถาดแก้วตัวนี้นะคะ รองไว้พอดีว่าเรามีชีสแผ่น เราจะใช้ชีสแผ่นก็แล้วกันนะคะ วันนี้ใครมีชีสที่ขูดแล้วก็ใช้ชีสที่ขูดแล้วนะคะ เราจะมาลงชั้นแรกกันเลยนะคะ แล้วก็แผ่นพาสต้านะคะ เรามาลงชั้นแรกกันก่อนเลยเนาะ ชั้นแรกเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ เกลี่ยให้ทั่วนิดนึง พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ white sauce เลยนะคะ white sauce ของนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็น layer ที่2นะคะ ก็จะมี white sauce ใส่ไปเลย ตามความชอบใจของเรา นะคะ แล้วก็ใส่แผ่นพาสต้าลงไปค่ะ มันหักเมื่อกี้ โอเค แล้วก็ใส่ชีสค่ะ อันนี้คือชั้นที่2นะคะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ จนหมดนะคะ จนถึงชั้นสุดท้ายเลย นะคะเดี๋ยว เรามาดูตอนที่มันเสร็จแล้วกัน นะคะอันนี้จะเป็น layer สุดท้ายนะคะ ก็ ใส่ซอส white sauce ลงไปเลย อันนี้จะเป็นชั้นบนสุดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เวลาเราทำ white sauce เขาจะออกหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ อย่าให้หวานมาก ถ้าหวานมากๆแล้วมันจะ ไม่ใช่รสชาติของมันนะคะ คือแล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ลองดู ต้องลองก่อน ค่ะนี่ white sauce ใส่ลงไปเลย โอเค ขนาดนี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ ชีสนะคะ นี่เราจะทำได้2 layer ก็คือจะได้2ชั้นนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยชีสนะคะ เวลาเราเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟกับสลัดนะคะ สลัดหรือ บางคนก็กินกับข้าว นะคะ โอเคแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปอบนะคะ เดี๋ยวรอดูอบอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะอบก็ประมาณ30นาทีก็น่าจะได้แล้วนะคะแต่อันนี้เวลาบุ๊กทำเนี่ยจะทำ อย่างจะทานตอนเย็นหรือจะทำไว้สักตอนประมาณเที่ยงๆนะคะทำแบบนี้แล้วก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้เพื่อให้แผ่นพาสต้าเขาเนี่ยได้ดูดน้ำแล้วก็เวลาที่เราไปอบมันจะได้สุกนะคะเพราะบางทีถ้าเกิดเราทำเลยอย่างเงี้ยแล้วเอาไปอบเลยอย่างเงี้ยมันก็ได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยแผ่นพาสต้าเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแล้วมันจะไม่สุกนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอบกันค่ะ โอเคนะคะเราจะมาเปิดเตาอบกันนะคะเปิดไฟที่ ไฟบนไฟล่างนะคะ เปิดไปที่200องศาเลย นะคะ เราจะใช้ เวลาทั้งหมดประมาณ30นาที เราวอร์มเตาอบไปก่อนนะคะโอเคนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เตาอบเรา ใช้ได้แล้วนะเราก็จะเอา Lasagna ใส่เลยนะคะ โอเค แล้วไปเตาอบ ตั้งเวลา30วิก่อน30นาที โอเคอีก30นาทีมาดูกันค่ะ30นาทีแล้วแต่ว่าชีสข้างหน้ามันยังไม่ค่อยเบิร์นเท่าไหร่เดี๋ยวเพิ่มเวลาอีกสักนิดนึงนะคะ อีกสัก15นาทีน่า จะได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่เนาะเสร็จแล้วนะคะ Lasagna พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะ Lasagna ของเราพร้อมเสิร์ฟนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบาย